สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิโถ จะ จะนิพยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวะตา จะ อัมเหหิ สัมภตัง ปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คันชันตุ เทวตารักขตา สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหาระ วาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมเทธาเทเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกะโรนเตนะวิหารมันทะเรเทราจมัญชาวานะเนนวากาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิตาปัปปะทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปะปาติกาเนญญานิกังธัมมวรังปะกิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังจตุจิรังสตังธัมโมสัทธัมมราชบุคราสังโฆโหตุสมะโขวะอัฏฐยะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัมภปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาพนามเสปุญญา นิทิสิสิปุญญา ทิสิธานิกัตตสายานัญญานิกัตกตานิเมเตสัญจะภาคิโนหนตุสันตานันตปามะนากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทินทาปาเมจายะทินทาวาอันเนมัชชันตะเวริโนสตาทินทัตติโลกัสมิงเตภุมมาจยุจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสวัตลันตาภวาภเวยายาตังเยปันติทานัมเมอนุโมทันตุเตระสยังเยปิจิมังนัปปชานันติเทวาตะสังนิเวทยุง เมมยาทินทานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปะทันจะปัมปะปะโปนตุเตสาสา สิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งแต่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอจงขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศนนท์มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆของจงขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ